You stick a bamboo, you take a stick of bamboo, you take a stick of bamboo, you throw it in the water. Ah, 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 ah. River, she come down. River, she come down. Traveling on the river, you traveling on the river, you traveling on the river, you traveling on the water. Ah, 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 ah. River, she come down. River, she come down. My home across the river, my home across the river, my home across the river, my home across the water. Ah, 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 ah. River, she come down. River, she come down. Bamboo, you take a stick of bamboo, you take a stick of bamboo, you throw it in the water. Ah, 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 ah. Bamboo, you take a stick of bamboo, you take a stick of bamboo, you throw it in the water. Ah, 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 ah. River, she come down. River, she come down.
ครับขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือครับ เหตุที่เลือกเพลงแบมบู ก็คือตอนนี้ จังหวัดพะเยา บ้านของเรา เรากำลังจะลืมตอกคือไม้ไผ่นะครับ เราห่างไม้ไผ่ออกไปทุกทีก็เลยเลือกเพลงนี้เป็นเพลงแรกเพลงที่สองก็ ฟัง Yellow Bird นะครับเพลงของ Father Tone
Yellow bird, you sit all alone like me. Yellow bird, you sit all alone like me. You're more lucky than me. I also have a pretty girl. I lost her today. They all the same, a pretty girl. They tend the nest, then they fly away. Yellow bird, high in banana tree. Yellow bird, you sit all alone like me. Might pick you someday. With that sparrow, a yellow bird, I fly away with you. But I am not a yellow bird, so here I sit, nothing else to do. Yellow bird in banana tree. Yellow bird, you sit all alone like me. Be more lucky than me. Yellow bird, yellow bird,
ครับผ่านไปครับเพลงของ สบายโฟ ลองฟังอีกสักเพลง พวกเราเคยประกวดกันที่จังหวัดเชียงรายนะครับเมื่อปี 2519 สมัยเรียนมัธยมกันอยู่ นะครับสมัยเรียนมหาวิทยาลัยกันอยู่ เวลาปิดเทอมกลับมาบ้านที ดร.วี คุณจิ๊บ นะครับแล้วก็ผมนะครับเราก็จะมาซ้อมเพลงกัน นะครับสมัยนั้นกีตาร์ไฟฟ้าไม่มีสิ่งที่จะช่วยได้ก็คือกีตาร์โปร่งนะครับ เด็กๆสมัยนั้นใช้เวลาว่างจากการ เรียนนะครับกลับมาบ้านเล่นดนตรีซ้อมเพลงกันนะครับ ปี 19 โชคดีไปประกวดที่เชียงรายหลายวงนะครับหลายวง ตะกี้ร้องก็ไม่ค่อยออกเนาะ <laughs> ครับขอบคุณครับ เราก็ได้รับโอกาสนะครับได้เป็นแชมป์ของจังหวัดเชียงรายเมื่อปี 2519 แล้วก็มาปี 2522 ทุกคนเรียนสำเร็จมหาวิทยาลัยนะครับ คุณวีรธรรมก็ไปเป็นพัฒนากร ผมก็ไปเป็นปลัดอำเภอ คุณวินัย ใจหวานก่อนจะมาทำธุรกิจรถทัวร์กับบริษัทท่องเที่ยว ก็ไปเป็น มือหนึ่งของวง คณะ แม่ข้าวโตนสตาร์นะครับ ก็เราก็ได้แยกย้ายกันไปเพราะเหตุที่เราต้องไป ทำหน้าที่การงานวันนี้ 35 ปีผ่านไป ผมเกษียณแล้ว ดร.วีรธรรมเกษียณแล้ว ก็มีการโทรศัพท์คุยกันนะครับจะกลับบ้านมาเยี่ยมบ้านปีใหม่ เราเป็นเด็กแม่ใจ จะกลับบ้านนะครับขณะที่ผมอยู่ที่สถานีขนส่ง น้องชายคุณสมบัตินินประภาโทรมาว่า ไหนๆพวกพี่ก็กลับกันมาแล้วทำไมไม่มารวมตัวกันแล้วก็ที่พะเยาบ้านเราก็มีงานอยู่ ลองเอาเพลงยุคนั้นเมื่อปี 2519 2522 ก่อนที่จะเลิกวงกันไปเอามาเล่นให้คนบ้านเราฟังน่าจะดีนะครับก็ด้วยความกรุณาของ ท่านร้อยเอกดร.ธรรมนัสพรหมเผ่านะครับประธานมูลนิธิ ธรรมนัสพรหมเผ่าก็ได้ให้ความกรุณาว่าเป็นโอกาสของคน พื้นที่คนแม่ใจคนพะเยาเมื่อกลับมาบ้านก็ยินดีให้มาแสดงที่นี่ผม ทั้งกับเพื่อนทั้ง3คนก็ ขอบพระคุณท่านไว้ณโอกาสนี้นะครับ ฟังเพลงของสบายโฟนะครับมาบ้านดูทุ่งนานะครับดูทุ่งนา ก็ชื่นใจนะครับนึกถึงวัยเด็กๆเราก็ไปเกี่ยวข้าวไปขนข้าวไปตีข้าวนะครับฟังกรีนฟิลด์ครับ
One, two, three, four. Once over green Kissed by the sun. Once was the valley where river used to run. Once there were blue skies with white clouds
How high above, once they were part of an everlasting love. We were the lovers who strolled through green fields. Green fields are gone now, touched by the sun. Gone from the valley where rivers used to run. Gone with the cold wind that swept in to my heart. Gone with the lover who let their dreams depart. Where are the green fields that we used to roam? I never know what made you run away. How can I keep searching when dark clouds hide the day? I only know there's nothing here for me, nothing in this wide world left for me to see. But I keep on waiting till you return. I keep on waiting until the day you learn you can be happy while your heart's on the roam. You can be happy until you bring it home, home to the green fields that we once again.
ขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับคนแม่ใจ ฟัง The Green Leaves of Summer ของ The Butterflies เหมือนกันครับ
I